แม่คะนิ้งแรกของปีเลยที่อุทยานแห่ง้ชาติภูหินร่องกล้าพิษณุโลก
โอ คุณเคยไปไหมคุณเคยไปไหม
ไม่ได้ถาม ไม่เคยค่ะเนี่ยถึงได้ขอบรรยากาศจากทุกคนว่าที่ฉันไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยนะดูสิโอ้ยแม่คะนิ้งอ่ะ
<laughs> อื ม
สวยมากเลย
เนาะเขาเหมือนแบบหิมะ
ใช่ไหม
น้องๆหิมะเนาะน่ารักเนาะ
ก็ไม่
ดิฉันก็ยังไม่เคยไปสัมผัสเหมือนกันนะ
เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเนื้อสัมผัสของหิมะเนี่ยเท่าที่เราดูในภาพดูในคลิปดูในซีรีส์ใช่ไหมเหมือนเขาจะเนื้อละเอียดกว่าใช่ไหม
เอาพูดจริง โอ้ย
คุณแล้วดูเนี่ยโอ้โห เตาหมูกระทะ แม่คะนิ้งลงเตาแล้วเนี่ยได้จุดไฟละลายไหมเนาะ
โอ้จะจุดติดหรือเปล่า
ใช่
นะคะแม่คะนิ้งแรกของปีนี้ค่ะเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะอย่างที่บอกไปจังหวัดพิษณุโลกคุณนะคะก็เนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่เขามีการรายงานสภาพอากาศเช้าวันนี้ดิฉันให้คุณถ่าย
โอ้โห ค่ะ อืม นะ ว่า
มีแม่คะนิ้งแบบนี้ที่ร่องกล้ากี่องศา
อืม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย น่าดิฉันให้เดานะ
อ่า
สักประมาณ4 องศา
อุ้ยเกือบถูก
นี่เดาเลยนะคุณผู้ฟังไม่ได้ดูข่าวอะไรมาก่อนเลยนี่
3 ค่ะ 3 องศาเซลเซียส
ก็จะอยู่ระหว่างนี้แหละ
อันนี้วันนี้เลยนะ
ใช่ไหม
ของวันนี้เลยนะคะใช
เมื่อเช้าเลยนะนี่คุณผู้ฟังดูสิแล้วคุณดูสิบนพื้นที่มีต้นหญ้าอยู่แล้วมีโอ้คะนิ้งเกิดขึ้นน่ะ
่ โอ้ย
สวยนะ
เหมือนซีรีส์เกาหลีเลยเนาะ
เนาะ
ถ้าเราไปนะ
นั่นไง
สลาเฮโยเลยนะ
ใช่สิคนมีคู่ดูอะไรก็สวยไปหมดแหละ
<laughs> แล้วก็อุณหภูมิยอดหญ้าค่ะ1 องศาเหมือนกันนะคะทำให้เช้านี้ก็คือแม่คะนิ้งเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเหมยขาบเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ โอ้ หนาวไหม นี่คุณดูสิสวยมากเลยนะ
ใช่
โอ้
สวยนะ
นะ
นี่
เป็นไง
เนี่ย
สวยสิ
ใช่นะคะก็นักท่องเที่ยวเขาก็ต่างคือหยิบมือถือกันขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
แน่นอน นะคะเก็บภาพความประทับใจไว้ครั้งแรกของปีนี้ไง
แล้วก็ ใช่แล้วก็มีเนี่ยภาพหมูกระทะเมื่อกี้เนี้ยนะคะที่เขาบอกว่าคือตอนกลางคืนอ่ะทานหมูกระทะกันเช้ามาไม่เก็บโต๊ะไงเช้ามา
ใช่ไหม ใช่ น้ำแข็งเกาะเลยเป็นแม่คะนิ้งเลย
<laughs>